ครับต่อมานะครับเราก็มาดูข้อสิบนะครับ เมื่อนำแท่งวัตถุที่มีประจุ ไปวางไว้ใกล้อิเล็กโทรสโคปแบบลูกพีชซึ่งเป็นกลางทางไฟฟ้า ลูกพีช จะมีการวางตัวอย่างไรนะครับอันนี้เขาบอกว่า เรานำแท่งวัตถุที่มีประจุใช่ไหมครับไปวางใกล้ๆอิเล็กโทรสโคปแบบลูกพีชนะครับซึ่งเป็นกลางทางไฟฟ้าลูกพีชจะวางตัวอย่างไร ก็สมมุตินะครับตอนแรกลูกพีชเป็นกลางทางไฟฟ้าอยู่ไหมครับใช่ไหมครับมีทั้งบวกทั้งลบกระจายกันอยู่เท่าๆกันทีนี้เราสมมติว่า เรานำประจุ นำประจุบวกนะครับมาเข้าใกล้ลูกพีชใช่ไหมครับ ทีนี้ เมื่อนำประจุเข้ามาบวกเข้ามาใกล้ๆลูกพีชนะครับทีนี้แท่งแก้วนะครับประจุบวกนะครับมันก็จะดูดประจุลบเข้ามาใกล้ๆมันใช่ไหมครับแล้วมันก็จะผลักประจุบวกออกห่างมันนะครับทีนี้มันจะเกิดการดึงดูด กันเสมอนะครับทีนี้ ลูกพีชของเรา เขาถามว่าจะวางตัวอย่างไรใช่ไหมครับก็คือมันจะโน้มเอียงเข้าหาวัตถุนะครับตรงนี้ มันจะโน้มเอียงเข้าหาวัตถุนะครับ ตอบข้อที่หนึ่งครับ